أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون أما بعد لقد قال صلى الله عليه وسلم صلوا كما رأيتموني أصلي ครับพี่น้องที่รักยิ่งครับเรากลับมาพูดคุยกันต่อในคอร์สของเราคอร์สฟิกเปรียบเทียบนะครับผมซึ่งก็เป็นคอร์สฟิกเปรียบเทียบคอร์สที่2คอร์สแรกเราจะเป็นว่าด้วยเรื่องของ ความสะอาดว่าด้วยเรื่องของน้ำต่างๆนะครับผมแล้วก็คอร์สที่2ฟิกเปรียบเทียบนี้เราก็มาเป็นหัวข้อที่คุยเรื่องการละหมาดตามนบีก็คือตามหะดีษที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้ว่าพวกท่านทั้งหลายจงละหมาดเหมือนกับว่าพวกท่านนั้นเห็นฉันละหมาด เรามาคุยกันต่อครับภายหลังจากที่ความเดิมตอนที่แล้วใช่ไหมครับเราก็ได้คุยถึงเรื่องอิริยาบถต่างๆใน ช่วงของการละหมาดนะครับในเรื่องของการตักบีรเอ่ยและเอ่ยแล้วได้พูดคุยกันไปแล้วตอนนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของ มัสอะละห์ที่7ครับตามหนังสือบิดายะห์อัลมุจตะฮิดวะนิฮายะตุลมุกตะซิดของอิบนุรุชรอฮิมุลลอฮ์นะครับท่านใดที่ใช้ ชุดเดียวกับผมนะครับจะอยู่ที่หน้า305นะครับผม305ขอเสริมนิดนึงนะครับชุดที่ผมใช้เนี่ย คือปกติหนังสือโดยเฉพาะตำรับตำราที่ว่า เป็นที่แพร่หลายที่ว่านักวิชาการ ให้ความสำคัญกันมากๆนะครับหนังสือนั้นก็จะมีคนมาให้คำอธิบายมีคนมาเสริมมีคนมาเพิ่มมีคนมาตรวจสอบความถูกต้องของตัวบทความถูกต้องของเนื้อหา บิดายะตุลมุจตะฮิดก็เช่นเดียวกันครับหนังสือชุดนี้ของอิบนุรุชรอฮิมุลลอฮ์ก็มีนักวิชาการ ทั่วโลกให้การยอมรับนะครับผมเป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่ถือว่าเป็นหนังสือยุคแรกๆเลยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ ฟิกเปรียบเทียบหรือว่าฟิกมุกอรอน ชุดที่ผมใช้นะครับก็เป็นชัรบิดายะตุลมุจตะฮิดวะฮิตาตุลมุกตะซิดนะครับผมโดยที่ว่าจะมีเชิงอัดนะครับ เชิงอัดเนี่ยเขาใช้ชื่อว่าเป็นอัสซบีนอัลมุรชิดอิลาบิดายะตุลมุจตะฮิดวะฮิตาตุลมุกตะซิดนะครับผมของ มีชัตตากีกตัครีดโดยอับดุลลอฮ์อัลอาบาดีท่านใดใช้ชุดอื่นไม่มีปัญหานะครับมันจะมีชุดที่ว่าเน้นตรวจสอบความถูกต้องของกุรอานของหะดีษเล่มนั้นก็เยี่ยมหรือว่าอันที่ว่าเสริมที่ว่าเพิ่มที่ว่าอะไรหลักๆถ้ามีการเสริมก็จะมีการใส่ชื่อในส่วนที่เสริมเพิ่มเข้ามาอีกทีหนึ่งก็บอกรู้ว่าผมใช้ชุดนี้นะครับหาดาวน์โหลดได้ตามอินเทอร์เน็ตครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่ต้องการนะครับผม ทำไมผมต้องมาพูดเรื่องฮามิชตอนนี้นะครับผมในเรื่องของเชิงอรรถเรื่องของอะไรเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวมัสลานี้นะครับจะเริ่มเป็นมัสลาแรกที่เราเจอว่าเมื่อมีผู้มาตรวจสอบเนี่ยเขาพบว่ามีบางประเด็นที่ว่ายังคลุมเครือในหนังสือเล่มนี้เขาก็จะมาพยายามขยายความให้ชัดเจนตามความสามารถที่เขามี ซึ่งคือประเด็นที่เดี๋ยวเราจะคุยกันในวันนี้อินชาอัลลอฮ์ครับผม ประเด็นในวันนี้คืออะไรครับอัลมัสอาละอัสซาบิอะอิคตะลฟูฟีวุญูบอัตตะชาฮุด اختلفوا في وجوب التشهد وفي المختار منه ครับตอนนี้ครับผม อิบนุรุชรอฮิมุลลอฮ์นะครับได้บอกนะครับว่านักวิชาการมีความเห็นต่างในเรื่อง ว่าการตะชะฮุดตอนนั่งละหมาดเนี่ยวาญิบหรือไม่ อย่างที่เราทราบครับตอนที่มุสลิมเราละหมาดใช่ไหมครับอิริยาบถในเรื่องของการนั่งตะชะฮุดเนี่ย ก็คือตั้งแต่ที่เราอ่านว่าอัตตะฮิยาตู ด้วยกับสำนวนใดก็ตามที่พี่น้องใช้นะครับหลักๆก็จะมีอยู่3สำนวนที่มีการใช้กัน อัตตะฮิยาตูนะครับเรียกว่าตะชะฮุดอัตตะชะฮุดก็คือการที่ยืนยันในเรื่องการเป็นสักขีพยานบางท่านอาจจะบอกอ้าวไม่ใช่อัชฮะดูเหรอ ตะชะฮุดในละหมาดจะเริ่มด้วยกับอัตตะฮิยาตูนะครับเริ่มด้วยกับการทักทายแต่ประเด็นก็คือการอ่านตะชะฮุดอย่างที่เราทราบก็คือจะมีตอนรอกะที่2กับ รอกะที่4มีรอกะที่2กับรอกะที่4ใช่ไหมครับผมซึ่ง ประเด็นตรงนี้แหละครับที่ว่าเราต้องมาดูเชิงอรรถกันนิดหน่อยนะครับในวันนี้นะครับผม เราดูตามสำนวนของอิบนุรุชรอฮิมุลลอฮ์ก่อนอิกตะลฟูฟีวุญูบตะชะฮุดวะฟิลมุกตารมินฮูนักวิชาการมีความเห็นต่างว่าตกลงตะชะฮุดเนี่ยวาญิบหรือไม่วาญิบ คือในประเด็นเนี่ยอิบนุรุชไม่ได้แยกระหว่างตะชะฮุดในรอกะที่2กับตะชะฮุดในรอกะสุดท้าย เพราะอย่างละหมาดมักริบละหมาดอีชาละหมาดซุฮรละหมาดอัศรมี4รอกะก็จะมีการนั่งตะชะฮุด2ครั้งถูกไหมครับนั่งรอกะที่2กับนั่งรอกะที่4ซึ่งนักวิชาการส่วนใหญ่จะมองว่าการนั่ง2ครั้งในกรณีที่มีการนั่ง2ครั้งเนี่ยฮุกกลมไม่เหมือนกัน คือถ้ามีการนั่งครั้งเดียวเนี่ยโอเคตะชะฮุดวาญิบ ตามทัศนะของวิชาการส่วนใหญ่คือมองว่าบางท่านก็มองว่าเป็นลุกลเลยคือทิ้งไม่ได้เด็ดขาดเลยบางท่านก็มองว่าเป็นวาญิบแต่ในกรณีของละหมาดที่มีตะชะฮุดมากกว่า1ละหมาดที่มีตะชะฮุดมากกว่า1ก็คือมีตะชะฮุดรอกะที่2กับรอกะที่3หรือ2กับ4นักวิชาการจะมีความเห็นต่างกันในแต่ละทัศนะว่า2ฮุกกลมยังไงแล้วก็4ฮุกกลมยังไงอีกครั้งหนึ่งครับแต่หนังสืออิบนุรุชรอฮิมุลลอฮ์ท่านไม่ได้แยกว่าท่านกำลังพูดถึงประเด็นตะชะฮุดไหน อันแรกท่านบอกว่าตะชะฮุดเนี่ยวาญิบแค่ไหนแล้วก็อัลมุคตาร์มินฮูสำนวนตะชะฮุดแบบไหนดีที่สุด ซุบฮานัลลอฮ์นักวิชาการให้ความสำคัญการละหมาดขนาดนี้เลยนะครับก็คือเมื่อมีหลายสำนวนเนี่ยเขาก็อยากรู้ว่าสำนวนไหนความหมายน่าจะดีที่สุดควรใช้มากที่สุด เอาประเด็นแรกก่อนตกลงตะชะฮุดวาญิบไหม ذهب مالك وأبو حنيفة وجماعة إلى أن التشهد ليس بواجب มัสยิดอิหม่ามมาลิกมัสยิดอิหม่ามอบูฮะนีฟะห์แล้วก็มีนักวิชาการส่วนหนึ่งเนี่ยมองว่าการตะชะฮุดเนี่ย ไม่ใช่วาญิบ การตะชะฮุดไม่ใช่วาญิบซึ่ง ประเด็นตรงเนี้ยครับถ้าเราดูเชิงอัดเลข4ครับเชิงอัด إذا كان المؤلف يقصد التشهد الأول فذلك صحيح وأما إذا كان يقصد التشهد الثاني فإن التشهد الثاني واجب عند أبي حنيفة وليس بفرض حيث إنه يفرق بين الفرض والواجب يفرق بين الفرض والواجب ครับสระผมอาจจะใส่ผิดตรง ช่วงของคำว่าอยู่ฟาริกเนี่ยนะครับผม แต่ประเด็นครับความหมายโดยรวมก็คือ ท่านที่มาตรวจสอบท่านบอกว่า ตอนเนี้ย อิบนุรุชด์รอฮิมะฮุลลอฮ์บอกว่า มัซฮับฮานะฟีเนี่ยมองว่าตะชะฮุดเนี่ยไม่ใช่วาญิบเขาบอกว่า ต้อง อธิบายนิดนึงนะ คือในตัวของมัซฮับฮานะฟีเนี่ยถือว่าถ้าละหมาดที่มีสองตะชะฮุดเนี่ยตะชะฮุดแรก ไม่ใช่วาญิบ ตะชะฮุดแรกไม่ใช่วาญิบแต่ตะชะฮุดที่สองเป็นวาญิบ ก็คือเขาบอกว่าต้องขยายนิดนึงคือพอเขาไปตรวจสอบหนังสือไปดูปุ๊บเขาดูว่า น่าจะต้องอธิบายครับผม وذهبت طائفة إلى وجوبه وبه قال الشافعي وأحمد وداود แล้วก็อิบนุรุชด์บอกว่าแต่ทัศนะนักวิชาการอีกกลุ่มหนึ่งก็มองว่ามันเป็นวาญิบนะซึ่งอิหม่ามชาฟีก็บอกเป็นวาญิบอิหม่ามอามัดก็บอกเป็นวาญิบอิหม่ามอบูดาวุดอิหม่ามดาวุดก็บอกว่าเป็น ดาวุดในที่นี้ก็หมายถึงดาวุดซอฮิริยะห์มัซฮับซอฮิริยะห์ที่ว่าบ้านเราอาจจะไม่คุ้นเคยกันเท่าไหร่นะครับผม แต่ว่าเป็น หนึ่งในห้ามัซฮับถ้าเกิดพูดถึงชาวซะลัฟอะครับผม มัซฮับดาวุดซอฮิริยะห์นั้นจะถูกนับรวมว่าเป็น อารุสนะห์วัลญะมาอะห์ด้วยซึ่งบ้านเราอาจจะไม่ค่อยพูดคุยกันเท่าไหร่แต่ว่าก็มีบางครั้งที่ผมจะเห็นว่านักวิชาการบางกลุ่มเวลาตัดสินฟัตวาอะไรก็จะเอาตามทัศนะของ อัลซอฮิริยะห์ด้วยนะครับผม ครับอัมมาอินดัลอิหม่ามอะห์มัดฟินตะชาฮุดเรามาดูประเด็นที่5ข้อ5ต่อนะครับผมหลังจากที่อิบนุรุชบอกว่ามีกลุ่มที่บอกว่ามัซฮับชาฟีอามัดมัซฮับอิหม่ามอามัดกับดาวุดซอฮิริยะห์เนี่ยบอกว่าเป็น วาญิบนะ ท่านก็เสริมครับอัมมาอินดัลอิหม่ามอะห์มัดฟินตะชาฮุดอัลอาวลวาญิบุนโอเคครับเขาบอกว่าถ้ามัซฮับอิหม่ามอะห์มัดเนี่ยตะชาฮุดแรกก็เป็นวาญิบเลย คือวาญิบหมดเลยใครตั้งใจทิ้งเนี่ยถือว่าละหมาดเสีย ส่วนถ้าเกิดว่าใครทิ้งเพราะลืมเนี่ยก็ต้องสุญูดซาวี ละหมาดใช้ได้ ส่วนตะชะฮุดสุดท้ายเนี่ยถือว่าเป็นฟัรดุน เสียละหมาดเลยถ้าทิ้ง เสียละหมาดเลยซึ่งในที่เนี่ยแปลว่าเขาแบ่งระหว่างวาญิบกับฟัรดูในเรื่องของสุญูดซาวี อันนี้จากหนังสือตัวฟาฟุกฮะแล้วก็มุกนีของอิบนุกุดามะฮ์รอฮิมะฮุลลอฮ์นะครับผมอัมมาอิดะชาฟีฟินตะชะฮุดอาวลซุนนะห์ วะตัรกุฮูลายุบติศศอลาห์มัซฮับชาฟีถือว่าตะชะฮุดแรกเนี่ยเป็นสุนนะห์นะส่วนตะชะฮุดที่สองเนี่ยเป็นวาญิบ ก็แปลว่ามัซฮับชาฟีกับมัซฮับฮานาฟีเหมือนกันในเรื่องของละหมาดที่มีตะชะฮุดมากกว่าหนึ่งแล้วก็ ละหมาดที่มีตะชะฮุดเดียวครับผม โอเคครับพี่น้องครับ บรรยายตอนนี้อาจจะต้องขอตัดตอนนิดนึงนะครับผมเพราะรู้สึกว่าผมมีธุระด่วนเข้ามาขอมาอัพพี่น้อง ที่รักทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวกลับมาคุยกันอีกทีอินชาอัลลอฮ์ครับถ้าเกิดว่าผมสามารถกลับมาคุยได้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ครับผม